โอ้โห วันนี้น้องแต่งตัวจะไปไหนครับ
สวนสัตว์ครับ
จะไปทัศนศึกษา <laughs> วันนี้มีพี่แป้งหอมมาส่งน้องด้วย
ใช่ครับ
<laughs> เอาไหนมีมีของไปให้เพื่อนกินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนดูซิเช็คเช็คดูซิ อ่าแม่ซื้อขนมเต็มเต็มซองไว้เลย เอาไปให้แบ่งเพื่อนนะลูกนะ
ครับใช่ครับ
เต็มกระเป๋าเลย โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รถกำลังจะออกแล้ว
พี่เดียว
โอ้พี่เดียวเป็นห่วงน้อง พี่เดียววันนี้น้องไปเที่ยวสวนสัตว์นะ เดี๋ยวน้องก็กลับมาแล้ว
เดียว
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย พี่เดียว กลับกันเถอะลูก เดี๋ยวน้องก็กลับมานะ พี่เดียวไปรอน้องที่บ้านโอเคไหม วันนี้แม่แหม่มจะพาไปดูบรรยากาศน้องๆทีมงานที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วกันนะคะ เริ่มแรกแล้วน้อง admit ด้วยลำไส้อักเสบนะคะ น้องหมาตัวน้อยๆเป็นโรคลำไส้อักเสบนะคะ วันนี้เหมือนอาการดีขึ้นเยอะเลย หยุดอ้วกหยุดอาเจียนแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีท้องเสียด้วยนะคะ หลังจากที่ admit มาหลายวันดูสภาพนะคะ ดีขึ้นเยอะมากเลย หลังจากที่เราเฝ้าดูทั้งกลางวันกลางคืนให้น้องนะคะ ดูความขี้เล่นของน้องนะคะเมื่อเด็กๆอาการเริ่มดีขึ้นก็จะออกอาการประมาณนี้จ้า ร่าเริงมากเลยอะขอมือนะคะ โอ้ขอมือได้ด้วยนะคะ สงสัยจะอยากกลับบ้านคิดถึงแม่แล้วอะขอมืออีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วพวกเราก็จะพาน้องขึ้นโต๊ะตรวจ เพื่อว่าให้น้ำเกลือให้ยาแล้วก็ให้คุณหมอเช็คอาการประเมินอาการอีกทีนึงนะคะอะพาน้องไปแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศที่ห้องตรวจกันค่ะอ่ะน้องหมามาตามนัดนะคะ รู้สึกน้องคนนี้จะเป็นหลายโรคมากเลย ทั้งโรคพยาธิเม็ดเลือด โรคไตวายอะไรต่างๆ แต่วันนี้ดูอาการดีขึ้นเยอะเลย บรรยากาศห้องตรวจก็จะดูวุ่นวายหน่อยนึงนะคะ อันนี้น้องไซบีเรียนมาทำแผลพี่ๆช่วยกันจับเพื่อวัดไข้อ่ะน้องปอมน้อยมาต่อคิวแล้วนะคะ ดูสนุกสนานคลึกครื้นนะคะ ระหว่างที่ทำงานไปทุกคนก็จะทำให้น้องไม่เครียดไปนะคะ ทุกคนทำงานกันไม่ได้หยุดเลยนะคะ น้องก็มาเรื่อยๆ อันนี้คือความสุขอ่ะโดนน้องยุมหัวไปแล้วนะคะ โอ้โห ระหว่างที่รอคุณหมอนะคะ จะรอดหรือจะร่วงนะคะ น้องเมย์ของเรา <laughs> ดูน้องรักน้องเมย์มากเลย โอ้โหโอ้โห น้องเริ่มหยอกนะคะอ่ะอยากจับ อยากให้นุชจับด้วย โอ้โห ดูนะคะ น้องหยอกเก่งมากเลย ระหว่างที่คุณหมอก็พยายามทำเคส admit ให้เสร็จก่อนเพื่อจะได้รับเคสต่อไปนะคะ อันนี้ให้น้ำเกลือน้องหมา admit นะคะกำลังแทงเส้นน้ำเกลือเลยค่ะ แม่แหม่มก็ไปรับน้องซอต่อนะคะ ผมสนุกไหมครับ
สนุกครับ
ผมไปเจออะไรบ้างครับ
ผมเจอกวางแล้วก็เสือชีจ้าแล้วก็นกกระจอกเทศครับ แล้วผมก็เจอยีราฟผมก็เจอแรด อูฐแล้วก็ชะนี แล้วผมก็เจอลิงที่ไม่มีหางด้วยครับ ที่ผมไป เดินไปสวนสัตว์คุณครูเปิดเพลงส่งยังเบสด้วย
ร้องยังไงนะครับ
ส่งยังเบสเสียจังวยเจอไม่อิงกับผู้ชายเพชรบอย
โอ้โห มีคนหลับนะคะ มีคนเหนื่อยแล้วก็หลับ นะพี่เดียว พี่เดียวมาหาน้องเหรอ น้องหลับอยู่ครับ เอาพี่เดียว พี่เดียวลงมาก่อนเร็ว พี่เดียวครับ น้องหลับครับ พี่เดียวลงมาก่อนเลย ไปเดี๋ยวแม่เอาน้องลงไปป่ะ น้อง พี่เดียวมาหา <laughs> น้องเหนื่อยเหรอครับ
ครับ
<laughs> อ่าไปลูกไป น้องไป ไปกันเถอะครับ สงสัยน้องจะนอน น้องเหนื่อยอะค่ะ พี่แป้งหอมขึ้นไปอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
ไปขึ้นไปอาบน้ำสระผมแล้วลูกเลย น้องหลับไปแล้ว